ของแต่งบ้านสวยๆ งานนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องไว้ในห้องพระเสมอไป นี่คือดอกบัวทอง ดอกบัวชิ้นนี้นะ ชิ้นเนี้ยไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะโอจะบอกว่าใหญ่มากนะ เอาจริง ชิ้นเนี้ยนะไซส์หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 40 เซน ชิ้นนี้ 40 เซนติเมตร ประดับตกแต่งในห้องรับแขกก็ได้ แล้วเขาถอดได้แบบนี้ครับ เฮ้ย สวยเนาะ เห็นปะเนี่ยถอดอย่างนี้ได้ครับคุณพี่ ถอดได้ทุกอันแบบนี้เลย ทั้งกลีบเล็กและกลีบใหญ่ ถอดได้แบบนี้ แล้วที่สำคัญตรงกลางเขาเป็นถ้วย ถ้วยใส่ของมงคล ถ้วยใส่ของโชว์ก็ได้ เนี่ยถ้วยไม้ นี่คือไม้นะครับ แล้วปิดทองแกะสลักสวยๆแบบนี้ ใส่หน้ากว้างชิ้นนี้นะ 40 เซนติเมตรนะครับ เซตนี้นะครับผม เนี่ย แล้วเวลาเขาเสียบเข้าไปนะเขาก็จะเสียบแน่นเลย สวยงามมากจริงๆ เนี่ยนะครับผมเวลาใส่ประกอบเข้าไปก็ง่ายมาก เพราะเขามีสลักอยู่นะครับ เราก็สามารถเสียบใส่เข้าไปได้แบบนี้ เนี่ยชิ้นนี้ 2,000 ต้องรีบหน่อย เพราะว่าชิ้นนี้คุณพี่ช่างเขาแกะสลักด้วยงานหัตถกรรมมือช่างไทย เนี่ยอย่างเงี้ยเราสามารถเสียบเข้าไปเนี่ยแน่นเลย แน่นเลย ตั้งโชว์ได้ โรงแรม ร้านค้า ร้านอาหารนี่ชอบมาก แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาไปประดับตกแต่งในโต๊ะรับแขกนะ เอาไปไว้ตั้งโชว์ไว้ในห้องพระก็ได้ ใส่ของมงคลตรงกลางอย่างเงี้ย สวยเลยนะ ชิ้นนี้นะ ใครอยากได้รีบแคปภาพแล้วก็แจ้งกับน้องเจ้าหน้าที่ได้เลย แล้วราคาจึ้งมาก 2,000 ราคาจึ้งมากคือ 2,000 เท่านั้นเองนะ ใครสนใจนะก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับน้องเขาได้เลยนะครับผม เนี่ยเซตเนี้ยเห็นปะสวยมากนะครับผม ผมมี 2 ไซส์ ไซส์เนี้ยไซส์ 2,000 กับอีกไซส์หนึ่ง2,700 นะครับ ใครอยากจะสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับน้องเจ้าหน้าที่ได้เลยนะ เนี่ยสวยงามมากจริงๆ แล้วที่สำคัญเลยนะครับผมใครที่ชื่นชอบหรือว่ากำลังตามหาไอเดียของตกแต่งบ้านสวยๆอยู่นะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากบอกเพื่อนให้โอ๊ตด้วยนะครับ ไปแล้ว